ความสวยงามที่กำลังจะเดินทางไปหาลูกค้านะครับ ได้แก่ ตะแดน GIGABYTE H370 HD3 LGA 1151 V2 ใช้กับ Intel Gen 8 Gen 9 ครับ สวยเลย นี่ งามๆนะครับ เดี๋ยวจะแพ็คไปให้อย่างดีนะ นี่ serial number นะครับ ทำไมมันไม่ซูมอัตโนมัตินะเดี๋ยวนี้นะ ดูดิ เราต้องมากดซูมเองอะนะ จะได้ serial number นี้เลยนะครับ ใบนี้ เดี๋ยวจะมาดูฝาหลังกัน แล้วพอออกมามันก็ขุ่นเห็นไหม ก็ต้องมากดใหม่ ทำไมมันไม่ auto focus แล้ววะ ฝาหลังครับ สวยเลย เป๊ะ และ ขารับเมนบอร์ด งามๆ ซูมเข้าไปก่อน เอาซูมเอา สวยเลย ชอบใบนี้ได้ใบนี้เลย ใบที่ test อยู่บน YouTube ช่อง Gling-Comp นะครับ ก็ปิดป้องกันฝา เอ้ย ป้องกันขาด้วยฝา แล้วเดี๋ยวเรามาแพ็คลงไปใน ไอ้นี่กัน กล่องไซส์ F เตี้ย ก่อนอื่นเลยก็หาอะไรรองไปในกล่องก่อน นี่เลยละกัน ดึง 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 ใส่เข้าไปครับ ดึงดึงดึง จากนั้นเราก็ทำการเอาบับเบิ้ลมา วางให้พอดีก่อน ขยับไปหน่อย แล้วก็ เอาฝาหลังออกมาก่อน ด้านนี้ก่อนเลย ด้านยาว ดูซิ ว่าพอดีไหม ด้านยาวก่อนนะ นี่นะ ให้กินไปทางด้านนู้น ปึ๊บ ชึบชึบ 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 ต่อไปด้านข้าง ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ แพ็คกันกระแทกไปเรื่อยๆ นี่ไงล่ะ ฝากบทเพลงนิทาราตรีด้วยนะครับ จากน้องเอิร์ธพัชรพล ช่วยชู เป็นเพลงที่ผมชอบเลย มีเพลงใหม่ทำไม่เสร็จสักทีของน้องเอิร์ธ เพราะว่าน้องเอิร์ธไม่ว่างเลย เดี๋ยวเรามาแพ็คบอร์ดใหม่ เอ้ยไม่ใช่บอร์ดอีกครั้งอีกทบ แต่ว่าขอแพ็ค ฝาหลังก่อนละกัน ไหนๆก็มันเหมือนจะพอดีอะนะ ก็ใส่ไปเลย ปึ๊บ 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 เสร็จแล้ว ฝาหลัง ชึบตัด ชึบ ทบ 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 ตัด นี่ไงล่ะ ฝาหลังเสร็จแล้ว ไว้ก่อน แล้วก็เอา มา เมนบอร์ดต่อ ด้านนี้เลยละกัน รับรองแน่นๆเลย ด้านนี้นะ ชึบ ปึ๊บ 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 โคตรแน่น บอกเลย อ่ะ หนาๆเลย หนาแล้ว อันนี้ด้านยาวมันก็จะไม่พอดิ งั้นเอาตัดประมาณตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวค่อยทำด้านยาวขึ้น ห่อไม่ได้ มันยาวไม่ถึงเห็นไหม ยาวไม่ถึง ไม่เป็นไรก็ห่อไปอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเอา ก็เทปติดแล้วใช้กล่องกันด้านบนไปอีกชั้น นี่ แบบนี้เลย แน่นๆแน่นๆ แน่นหนา บอกเลยว่าแน่นหนาครับ ลองวางเข้าไปในกล่องที่มี วัสดุป้องกัน จะพอดีเลย จากนั้นเราจะมายัดข้างกัน ยัดข้างๆนะ นี่ ยัดเข้าไปจนกว่าจะเต็ม ทุกมุมทุกมุมหามุมเข้าไปป้องกัน ข้างล่างด้วยดีกว่า นี่ให้เป็นอย่างนี้ไปเลย แต่มันจะปิดไม่ได้ดิไม่ได้อะ ต้องตัดถ้าไม่ตัดไม่ได้ต้องตัดนี้ก่อน พอได้มาอย่างนี้ปุ๊บค่อยมาพับ เสร็จก็ค่อยยัด นี่มันจะได้ปิดได้ ตรงข้างล่างของเมนบอร์ดก็จะไม่กระแทกไง นี่พอดีเลย เป๊ะเลย นี่ก็หาทางใส่เข้าไปเพิ่ม เอาด้านนี้ก่อนดีกว่า นี่ นี่ก็ถบเข้าไป ไอ้นี่ผมรู้แล้วนะไอ้เมนบอร์ดที่ผมได้กลับมาจากการเคลมอะ ASRock อะ ได้มาจริงๆอะตอนส่งมีฝาหลังไปด้วย แต่ตอนกลับมาไม่มีฝาหลังกลับมาผมติดต่อเจ้าหน้าที่เขาไปละ ไม่รู้ว่าจะได้ฝาหลังมาป่ะผมก็ว่าอยู่แปลกๆกลับไปดูคลิปย้อนหลังเฮ้ยเรามีแพ็คฝาหลังไว้นี่หว่า กลับมาไม่มีฝาแต่ผล test ออกมาดีนะ เคลมมาปุ๊บดีเลย ประกันต่อด้วยนะ เคลมมาเสร็จยังมีประกันต่อเนื่องให้อีกนะ ที่ผมลงไว้ในคลิป ล่าสุด แต่ช่วงนี้ อด ได้เล่นเกมน้อยต้องบอกงี้ดีกว่าแต่ว่าพังได้เล่นเพราะว่า ติด เล่นกีตาร์ <laughs> ติดแกะเพลงอ่ะเล่นกีตาร์หน่อย แกะเพลงแบบเพลงงานแต่งอ่ะ ก็ใครสนใจให้ อะไรให้กิ้งคอปหรือให้ Double Panic ดีกว่าเอาอะไรดีกว่า Double Panic ดีกว่า วง Double Panic ไปเล่นดนตรีงานแต่งงานให้นะครับก็ติดต่อได้เลย ทุกช่องทางนะ เสร็จแล้วอ่ะ ขอบคุณที่รับน้องไปดูแลมากเลยน้องเมนบอร์ดใบนี้ ของดีงานดีผ่านการทดสอบอย่างดี ขอบคุณที่สนับสนุน Gling-Corporation เสมอมาครับขอบคุณครับ